สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube วันนี้มีปลั๊กไฟติดแร็คนะครับ เป็นปลั๊กไฟ NPE เนี่ยรุ่นนี้ ไฟ นะครับ เป็นวัดโวลต์แบบดิจิตอลนะครับนะสวยงามนะครับ มี USB ให้ด้วยนะครับ เป็นเบรกเกอร์นะครับ ไม่ได้เป็นสวิตช์นะ บางรุ่นมันจะเป็นสวิตช์นะครับ แต่ตัวนี้ก็เป็นเบรกเกอร์นะครับ เวลาเราเปิดเบรกเกอร์ขึ้นมาไฟ on ก็จะติดนะครับ เห็นไหมครับ ไฟ on ก็จะติด นะครับ มีพอร์ต USB ให้ด้วยชาร์จแบตมือถือ แล้วก็มีปลั๊กด้านหน้าให้ด้วยนะครับ ด้านหลังก็จะมีปลั๊กให้นะครับ นี่นะครับ มีปลั๊กแบบนี้นะครับ มีปลั๊กแบบนี้เลยนะครับ ก็สวยงามเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่า เป็นปลั๊กติดแร็ค นะครับ ก็ ข้อดีของ NPE รุ่นนี้นะครับ ข้อดีของมันก็คือวัดโวลต์มันจะแม่นยำนะนี่ ส่วนมากหลายรุ่นส่วนใหญ่วัดโวลต์จะไม่ค่อยแม่นยำนะ แต่ตัวนี้วัดโวลต์จะแม่นยำมากนะครับผมนะแล้วก็ปลั๊กแน่น นะครับ ตัวนี้เป็นมือสองนะครับ ก็ปล่อยอยู่ที่1,150 บาทรวมส่งนะครับ 1,150 บาทรวมส่ง นะครับ ของใหม่ประมาณ1,700นี่แหละครับตัวนี้นะ ของใหม่ประมาณ1,700นะครับ1,750หรือเปล่านี่นะครับ เพราะว่าตัวนี้ก็จะเป็นรุ่นที่แพงนะของ NPE นะครับ ประมาณ1,700นะก็ปล่อย1,150 บาทครับสวยๆเผื่อใครอยากได้เอาไปใช้งานจะได้ไม่ต้องไปซื้อของใหม่นะของใหม่ก็ห่างกันไม่กี่ร้อยครับผมแต่ว่า ปลั๊กไฟเนี่ยเราซื้อมือสองเนี่ยไปก็ประหยัดต้นทุนลงหลายร้อยบาทนะครับผมนะโอเคครับผมท่านไหนสนใจก็แอดไลน์มาก็ได้นะครับ หรือจะโทรมาที่เบอร์โทร 0800091699 ก็ได้นะครับผมนะขอเป็นแบบโอนเงินนะครับนะถ้าปลายทางมันจะบวกเพิ่มอีก 50 บาทนะครับ นะขอเป็นแบบโอนเงิน 1,150 บาท นะครับ ถ้าปลายทางบวกเพิ่มอีก 50 บาทนะครับ